ขอโทษนะแพมฉันมาสาย ช่วยถือแก้วกาแฟฉันหน่อยสิ
ได้สิ
อุ๊ย ขอโทษนะแพมฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ทำยังไงดีล่ะ เสื้อฉันเปื้อนหมดแล้ว
ฉันมีเสื้ออยู่ตัวนึงเดี๋ยวแกเอาไปใส่ก่อนนะ
แต่ว่าฉันมาสมัครตำแหน่งบัญชีนะ ใส่เสื้อตัวนี้มันคงไม่เหมาะ
แต่ถ้าแกกลับไปเปลี่ยนเนี่ยน่าจะกลับมานี่ไม่ทันแน่ๆเลยอะ เอาของมานี่มาเดี๋ยวฉันถือให้ รีบเข้าไปข้างในกันเถอะสายแล้วไป
แค่นี้ก่อนครับ
สวัสดีค่ะฉันมาสมัครงานตำแหน่งบัญชีค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณนั่งรอทางด้านนู้นก่อนนะครับ
สมัครตำแหน่งบัญชีค่ะ
อ่า คุณครับ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับ วุฒิของคุณเป็นได้แค่แม่บ้านเท่านั้นนะครับ
แต่ฉันมาสมัครตำแหน่งบัญชีจริงๆนะคะ ฉันจบป.ตรีมาค่ะ
คุณครับ ถ้าคุณจะมาสมัครตำแหน่งบัญชี ผมรบกวนให้คุณกลับไปเอาวุฒิปอตรีมายื่นด้วยครับ
คุณเติ้ล คุณให้เขาเข้ามาสัมภาษณ์เลยนะ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เขาเอง
ได้ครับท่านประธาน เดี๋ยวเชิญพวกคุณสองคนตามผมมาทางด้านในด้วยนะครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
ฉันเรียนจบป.ตรีมาค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบบัญชีมาโดยตรง แต่ฉันทำได้นะคะ
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถทำตำแหน่งบัญชีได้ วันนี้ผมจะให้คุณทดลองงานดูก่อน คุณสะดวกไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนฉันที่มาสมัครงานด้วย เขามีวุฒิแค่ม หก ไม่ทราบว่าท่านประธานพอจะมีตำแหน่งแม่บ้านให้เขาทำไหมคะ
มีสิครับ เชิญนั่งครับ ผมขอดูประวัติคุณหน่อยนะครับ ตอนนี้มีตำแหน่งแม่บ้านว่างอยู่ คุณสนใจจะทดลองงานเลยไหมครับ
แต่ฉันมาสมัครตำแหน่งบัญชีนะคะ
วันนี้ผมจะให้คุณทดลองงานดูก่อน เพราะตำแหน่งบัญชีเพื่อนของคุณเขาทำแล้วครับ ว่ายังไงครับ
แพม แกทำเถอะนะ ดีกว่าตกงาน แกอย่าลืมสิว่าแม่แกป่วยต้องใช้เงิน
ได้ค่ะ
งั้นตกลงตามนี้นะครับ คุณเติ้ลช่วยเข้ามาข้างในด้วยครับ เดี๋ยวคุณช่วยพาคุณหยงไปที่แผนกบัญชี แล้วก็พาคุณแพมไปที่แผนกแม่บ้านด้วยนะครับ
ได้ครับท่านประธาน เดี๋ยวพวกคุณสองคนตามผมมาทางด้านนี้นะครับ
แพม เธอมาช่วยฉันทำตรงนี้หน่อยสิ ฉันทำไม่เป็นน่ะ
ได้สิ
เอกสารที่ท่านประธานให้ฉันทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณหยงสรุปงานได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าบอกว่าจบบัญชีมาโดยตรงเนี่ย ผมก็เชื่อครับ แต่คุณหยงแน่ใจนะครับ ว่าเป็นคนทำเองกับมือ
แน่ใจสิคะ แล้วแบบนี้ท่านประธานจะรับฉันเข้าทำงานไหมคะ
จริงๆผมก็อยากจะรับนะครับ แต่ว่าติดอยู่ข้อหนึ่ง
ถ้าท่านประธานติดอะไรเนี่ย คุยกับฉันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ
คุณหยงจำเอกสารใบนี้ได้ไหมครับ
นี่ท่านประธานไปเอากระดาษใบนี้มาจากไหนคะ
ถังขยะหน้าบริษัท ผมได้เห็นการกระทำของคุณหมดแล้ว ผมรับไม่ได้จริงๆครับ
ท่านประธานคะ เรื่องทั้งหมดนี้ฉันอธิบายได้นะคะ
ผมไม่สนใจคำอธิบายของคุณ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่อยากฟังอยู่นะครับ คุณแพมครับ เชิญครับ
แพม เรื่องทั้งหมดนี้ฉันอธิบายได้นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ หยง เธอเป็นเพื่อนของฉันจริงๆหรือเปล่า
โถย เพื่อนก็ส่วนเพื่อน งานก็ส่วนงานสิ ใครๆเขาก็ทำกัน
เพื่อนเหรอ เธอยังกล้ามาเรียกฉันว่าเพื่อนอีกเหรอ คนเป็นเพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
แล้วยังไง แกคิดว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับแกนักเหรอ เสียเวลาฉันจริงๆ
ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนของฉันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่บอกความจริงกับฉัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเองก็ไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว ผมดูแล้วคุณเองก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถตรงตามที่บริษัทเราต้องการ ผมยินดีจะรับคุณเข้าทำงานนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ